ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณ
ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามชมรายการของเราเอาของอร่อยมามอบให้กับท่านและตอนนี้แน่นอนครับเรากำลังมอบของอร่อยอยู่ในครัวคุณต๋อย
ยกทัพบุกเซ็นทรัลหาดใหญ่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่สองกรกฎาคมเลยครับ
ครับ รวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังเหนือใต้ออกตกเรามุ่งตรงนำของอร่อยไปให้พี่น้องชาวใต้ที่จังหวัดไม่ใช่จังหวัดที่หาดใหญ่ครับผม
ใช่ เชิญพี่น้องชาวหาดใหญ่
ครับ
สงขลา
สงขลาและจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็พี่น้อง
มาเลเซีย
ต่างประเทศ
ใช่ใช่มาได้มาได้
อันนี้ผมขอบคุณจริงๆนะครับถ้าดูอยู่ในต่างประเทศก็บอกแล้วพี่น้องไทยเราขอบคุณอยู่แล้วแต่ว่าพี่น้องชาวต่างมาเลเซียสิงคโปร์มาเรานะมาจริงๆนะฮะ
ไม่ไกลนะอ่ะ อ่ะ ใช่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  มาจริงครับ
เที่ยวที่แล้วเขามาให้ใจเราแบบ
เพราะว่าจากหาดใหญ่จากหาดใหญ่เนี่ยมาข้ามมาไม่ไกลเลย
มาเลเซียสิงคโปร์ และที่ และ และที่น่าตื่นเต้นอินโดนีเซียครับ มีมีจริงๆผมมีแฟนอย่างนั้นจริงขอบพระคุณขอบคุณมากๆคือมาเถอะฮะมันเป็นความสุขจนถึงวันที่สองกรกฎาคมอาหารมันอร่อยแตกต่างและเป็นความแตกต่างซึ่งว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่นั้นอยู่แล้วและขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวหาดใหญ่จริงๆฮะที่
ฮะ โอ้ขอบคุณมากครับ ครับ
ที่ต้อนรับนั่นเนี่ยต้อนรับดีมาก
ให้ใช่ให้การต้อนรับน่ารักมากๆฮะ ไม่ไม่อยากกลับอยากอยู่อยากอยู่เลยอันนี้ไม่
ใช่
คือ
ได้พูดเล่น
คืออยากจะบอกว่าพี่อ้อพี่อ้อจะแปลกใจว่าเอ้ยคนต่างชาติมาได้ยังไงคุณผู้ชมลองหลับตานึกภาพตามหนูหาดใหญ่มันคือ
อ่า
จุดแลนด์มาร์คของภาคใต้ที่ใครมาจากต่างประเทศก็มาลงมาลงมาลงแล้ว
จุดศูนย์กลาง
อืม
จุดศูนย์กลางอ่ะแล้วก็ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวอะไรเงี้ยพี่
อ๋อมีต่างชาติด้วยใช่ไหม
เยอะ
ใช่
เออ welcome
มาก
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเขาจะอย่าลำบากเขาเอาที่มันง่ายๆดีกว่าเพราะฉะนั้นเชิญนะครับจนถึงวันที่สองกรกฎาคมที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ลาน
ครับ
ครับ
โปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีก
โหร้าน
มันไม่ใช่ดีอย่างเดียวอ่ะมันดีมาก
พูด อันนี้เจ๋ง
อันนี้จริงๆแล้วเวลาเราในเมืองไทยไปเที่ยวเนี่ยสิ่งหนึ่งตอนผมเป็นเด็กๆฮะ
ดีมาก
ที่ครอบครัวใดก็ตามที่ได้ไปแล้วกลับมาคุยกันในเพื่อนในห้องเรียน
ฮะ
จะมีความสุขที่สุดและจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหเขาโชคดีเขาโชคดี
ไฮโซไฮโซ
ไปเขื่อนครับ
จริง
ใช่
ไปเที่ยวเขื่อน
จริง
ผมไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้เป็นงั้นหรือเปล่าแต่เด็กสมัยผมเป็นจริงๆนะการได้ไปเที่ยวเขื่อนเป็นป่ะ
ผมก็ยังเป็น เป็นเป็น
มันคือ
คุณ
อ๋อผม
ความฝัน
พาลูกไป
ก็เป็น
นะ
เที่ยวบ้างยัง
พาลูกไปเที่ยวครับผมก็ไปเขื่อนไปอะไรเงี้ยลูกก็กลับมาคุยว่าอ๋อ
ใช่
yes I'm go to the dam ไปเขื่อนหมาอะไรเงี้ย
ลูกมันไม่ได้พูดหรอกครับ
อ่ะ ไอ้ น้องวินน่ะมันไม่รู้พ่อโกหกบอกพาไปเขื่อนคุณผู้ชมวินดูถ้าดูอาอยู่นะไอ้ที่หนูเห็นนะไม่ใช่เขื่อนลูกมันเป็นฝายกั้นน้ำลูก
ไม่รู้เรื่องครับ ถ้าเขื่อนจริงๆต้องอย่างนี้ถ้า
เนี่ยไปบอกไอ้แก
เออ
เขื่อนจริงๆท่านต้องไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์
ใช่
และถ้าท่านไปที่เขื่อนนี้ แล้วไม่กินอาหารเขาแล้วแล้วก็ถือว่า
ปิดร้านอาหารระเบียงน่านอยู่ที่เขื่อนสิริกิติ์นะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ครับที่นี่เป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะฮะหลังจากที่เราไปเที่ยวชมบรรยากาศชิลๆรอบเขื่อนถ่ายรูปสวยๆกันมาแล้วจุดเช็คอินต่างๆเรียบร้อยนะครับเราปักหมุดตามมาอร่อยกันได้เลยครับร้านนี้เปิดมา สี่สิบห้า ปีแล้วนะครับเริ่มจากขายให้พนักงานการไฟฟ้าครับที่เข้ามาสร้างเขื่อนจากนั้นก็เปิดจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ยังเพิ่มแบบบ้านพักรับรองบริการรับจัดเลี้ยงประชุมสัมมนาได้มากกว่าสามร้อยท่านอีกด้วยเมนูเขามีให้เลือกนะครับแบบว่าเยอะมากเลยทั้งลาบกรอบเยอะรสชาติเขาจัดจ้านแค่เดินผ่านนะฮะคุณก็จะได้กลิ่นหอมโชยโชยมาเตะจมูกแล้วผัดฉ่าปลาคังนะครับสูตรเด็ดเผ็ดกำลังดีเลยครับ ยำปลาซิวแก้วแกล้มกับอะไรก็อร่อยครับเห็ดหอมอบเกลืออันนี้รสชาติโดนใจมากต้องสั่งกันแทบทุกโต๊ะเลยฮะแต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินปลาทับทิมริมน่านถือว่าผิด เคล็ดลับนะครับเขาอยู่ที่ความสดของปลาทับทิมจากแม่น้ำน่านครับ เครื่องยำเนี่ยจัดเต็มเลยนะแบบไม่มียั้งเลยมะม่วงสับน้ำมะนาวน้ำปลาพริกสด รสชาตินี่จัดจ้านเลยนะครับเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบรสเลย ร้านอาหารระเบียงน่านเขื่อนสิริกิติ์นะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเปิด เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มวันนี้เต็มโต๊ะในรายการเลยครับ
นี่ครับ
นี่เลยครับนี่เลย
แล้วพี่น้องชาวอุตรดิตถ์ที่อยู่ที่เขื่อน
ครับ
มาปลามันว่ายมาเองไม่ได้อ่ะ
ครับ
ครับผม
เขานำให้เราครับแล้วนั่งอยู่ในสตูด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ นี่เลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านหัวหน้าด้วยนะครับโอ้โห
ขอบคุณมาก
ขอบคุณท่านหัวหน้าด้วยนะครับ
วันนี้มาหมดเลย
นี่ถูกหัวหน้าท่านมาเองเลยนะครับหัวหน้าน่ารักมาก
ครับ
ครับคือท่านหนีมาเที่ยวกรุงเทพเหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มันไม่ไม่ไม่
ไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ตั้งใจมาบอกว่า
ตั้งใจเอาของดีมาบอก
เนี่ย ที่เขื่อนเรามีร้านอาหารแบบนี้นะและเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่น
เพราะผมไปพักที่เขื่อนด้วยได้ป่ะมันมีที่พักไหม
มีที่พักไหมครับ
มี
ที่พักก็มีด้วยที่ที่เขื่อน มีกี่ห้องมีกี่ห้อง
มีทั้งหมด สามร้อย กว่าห้อง
เท่าไหร่นะฮะ
สามร้อย กว่าห้อง
พรุ่งนี้เลยครับสามร้อยห้องแน่
อย่าอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ทำไม
ไปสองคนเนี่ยอาจจะนอนยังไงสามร้อยห้อง
นี่มายุ่งผมท่านผู้ชมครับอันนี้ของเขาอร่อยจริงแล้วสามร้อยห้องท่านไปเถอะ
ได้แล้ว นี่คุณผู้ชมนี่
เชื่อผมนะเที่ยวเขื่อนไหนก็ไม่มีความ ไม่มีความพลาดเลยแล้วโดยเฉพาะยิ่งเขื่อนสิริกิติ์นะ
เป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคุณผู้ชมครับ
มันมันเท่สุดๆท่านผู้ชมแล้วไปไปดูความโบราณนะ
คือหือ
ผมถามผมถามหัวหน้าว่าอ้าวพี่ทำไมร้านพี่ชื่อระเบียงน่านนะพี่อยู่อุตรดิตถ์
อืม อืม
อ๋ออันนี้ก็อยู่ในโซนของแม่น้ำน่านแล้ววัตถุดิบเนี่ยก็มาจากแม่น้ำน่านอย่างปลาทับทิมเนี่ยก็มาจากนั่นเลยสดๆฮะ
คุณทานเนี่ย ทานเนี่ย
ไม่นี่เดี๋ยวผมห่อกลับ <laughs> พูดเล่นคุณผู้ชมให้อ้อให้ดูก่อนนะ คุณดูนี่นี่ปลาทับทิมเขาว่าตัวบะอึบเลยอะ
โอ้โห ไม่ผมพูดตรงๆนะ Fish and Chip เมืองนอกนะ
ใช่
สู้ไม่ได้
ใช่
อ่ะผมพูดจากใจจริงนะผมไปมาเยอะแล้วแต่อันนี้เป็นอันหนึ่งที่อร่อยมากเพราะว่า Fish and Chip เมืองนอกอย่างเก่งก็มีนี่ฮะมีครีมให้อย่าง
ใช่
ใช่แต่ไม่มีน้ำอันนี้
นี้แต่ไม่มีนี่
ไม่มีน้ำยำ
ไม่มีน้ำยำแต่เอาน้ำยำกับครีมนี่ใส่รวมกันแล้วกิน อร่อยล้ำจริงๆอร่อยจริงๆนะคุณใครทำอ่ะยกมือหน่อยเถอะคนไหนทำเนี่ย
หนูชิมไปแล้วคุณผู้ชมแต่
อือหือหนู
โอ้โห
ลาออกจากเขื่อนเลย
ฮะ
เอามาเลยอือหืออย่าพลาดเด็ดขาดเชื่อผมไปอุตรดิตถ์แล้วไปที่นี่ฮะเขื่อนสิริกิติ์มีอะไรมากกว่าที่ท่านคิดเยอะจริงๆแล้วไปที่ร้านระเบียงน่านจะมีความสุขอย่างยิ่ง
แต่ถ้าใครอยู่หาดใหญ่หรือจังหวัดใกล้เคียงเชิญนะฮะครัวคุณต๋อยยกทัพครับเซ็นทรัลหาดใหญ่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สองกรกฎาคมนี้ครับไปเจอกันที่นั่นครับ
ใช่ เอางี้อร่อยไม่อร่อยคิดดูดิ
ครับ
ยังไม่เลิกเลยอ่ะ
ใช่ฮะ
ครับพี่
อร่อยจริงๆ
พี่ครับผม
อือ
ครับพี่
เชื่อเชื่อ
พักสักครู่เดียวครับ น้ำพริกน้ำผักครับ ร้านนี้เป็นร้านที่มีความสมบูรณ์แบบในการทานอาหารแบบความเป็นไทยแบบรักษาความเดิมไว้จริงๆ
มันเป็นเปรี้ยวจากการหมักที่มันอร่อยมาก
อยู่เยอะ
อยู่ญาติเยอะคือหมายความว่าเขาจะเอานี่กลับครับ
คืออะไรอ่ะ
ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อให้ด้วย
ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วย ครัวคุณต๋อย